สวัสดีครับพบกับเซลล์ป๊อบอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวเจ้ารถคันนี้นะครับ เป็น MU-X Elegant นะครับ ตัวนี้มีเครื่องยนต์ 2.2 และก็ 3.0 ให้เลือกนะครับ แต่ที่เรารีวิววันนี้เป็นเครื่อง 2.2 ครับ ราคาอยู่ที่ 1,429,000 บาทเท่านั้นเอง มีสีให้เลือกทั้งหมด 6 สีด้วยกันนะครับ ส่วนสีที่เราเห็นอยู่คันนี้เป็นสีเทาตัวใหม่นะครับ หรือว่าเรียกอย่างหนึ่งว่าสีเทาไอเกอร์นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะออกรถ MU-X คันนี้นะครับ ทักมาสอบถามกับโปรโมชั่นดีๆ ที่เซลล์ป๊อบจัดให้ไปเลยครับ ออกรถเพียง 99,000 บาทเท่านั้น หรือรับดอกเบี้ยเพียง 0.89% ครับผม เรามารีวิวกันต่อเลยนะครับ เจ้า Elegant ตัวนี้นะครับ มีล้อขนาด 18 นิ้วนะครับ ยาง 265/60 นะครับ ฝาท้ายเป็นประตูไฟฟ้านะครับ ใช้งานง่ายสะดวกครับผม เพียงแค่เราเดินเข้าไปแล้วถอยออกประตูก็จะเปิดขึ้นให้แล้วครับ ไม่ต้องไปใช้เท้าเตะให้ลำบากครับผม ใช้งานง่าย และสะดวกในการถือของหนักไปเก็บในท้ายรถนะครับ เป็นรถ7ที่นั่งที่มีเบาะแถว 3 กว้างมากนะครับ นั่งได้สบายไม่อึดอัดนะครับ เดินทางไกลสะดวกสบายนอนพิงนอนเอนได้ คันนี้เป็นยูโร 5 แล้วนะครับ มาพร้อมกับที่วางแก้ว
จัดเก็บง่าย
ไม่เกะกะในการขับขี่ครับผม และมีปุ่ม control มัลติมีเดียที่พวงมาลัยเพียงใช้ปลายนิ้วสัมผัสก็สามารถ control มัลติมีเดียได้ฉ่ำใจแล้วครับ มาที่เกียร์ใหม่ของเรานะครับ เป็นเกียร์ออโต้ 8 สปีด ออกแบบให้ส่งกำลังต่อเนื่อง และมี
แรงบิดที่สูงตั้งแต่ช่วงออกตัวและขณะเร่งแซงทุกช่วงเวลา
มีทั้งหน้าจอขนาดใหญ่และแอร์ออโต้นะครับ พร้อมกับปุ่ม Push Start ด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้เซลล์ป๊อบด้วยนะครับ